มหัศจรรย์ไพ่รัตนะ ราศีต่อไป ราศีตุล ไพ่ใบแรกที่จับได้ ช้างเอราวัณ ใบที่สองพระแม่ธรณี ใบที่สามพระราหู ก่อนอื่นเลยนะครับต้องขอแสดงความยินดีกับ ชาวราศีตุลสักครั้งหนึ่งครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมครับเพื่อนสมาชิกชาวราศีตุลเป็นยังไงกันบ้างครับไปทำบุญที่ไหนมาบ้างนะครับเข้าสู่เดือนมกราคมแล้วเข้าสู่ปีใหม่แล้วไพ่ใบแรกคุณผู้ชมช้างเอราวัณคุณผู้ชมครับเราเนี่ยไม่ได้พูดถึงวัดเทวราชกุญชรมาเยอะแล้วเนอะปีใหม่นี้ถึงเวลาครับชาวราศีตุลแล้วนี่ถือเป็นไพ่ช้างเอราวัณใบแรกเลยในจำนวนสิบสองราศีนะครับคุณผู้ชมไพ่ช้างเอราวัณขึ้นครั้งนี้คุณผู้ชมครับไปสักการะพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณสักนิดหนึ่งสมัยก่อนเขาจะไม่มีรั้วนะเขาจะมีแต่อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะเทพทันใจนะตรงริมน้ำอ่ะนะคุณผู้ชมนะ แล้วพอไพ่รัตนะนะฮะ เริ่มต้นตั้งแต่ตอนแรกเลยโอ้โหตอนนี้นะผมไปล่าสุดนะคุณผู้ชมสวยสวยเราบอกได้เลยนะคุณผู้ชมครั้งนี้มีโอกาสครับใครอยากได้งานใหญ่ๆนะครับเงินก้อนใหญ่ๆไปทำบุญนะฮะที่วัดเทวราชกุญชรสักครั้งหนึ่งคำว่ากุญชรนี่ก็หมายถึงช้างอยู่แล้วแล้วที่นี่ประดิษฐานนะฮะพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณพระอินทร์เนี่ยท่านเป็นผู้ช่วยพระพุทธเจ้านะครับนำมาซึ่งแสงสว่างตอนที่ท่านดีดพิณสามสายครับสายแรกก็ตึงเกินไปนะฮะสายที่สองก็หย่อนเกินไปสายที่สามก็พอดีพอดีหลังจากนั้นพระพุทธเจ้าท่านก็เกิดโพธิญาณนะครับเกิดปัญญานะฮะหลังจากอดอาหารมาเนี่ยนานเหลือเกินจนพระอินทร์ต้องมาดีดพิณให้ฟังทั้งสามสาย เรียบร้อยคุณผู้ชมพุทธเจ้าบอกเดินทางสายกลางโอ้โหพระองค์ตรัสรู้เลยแล้วครั้งนี้ครับวัดนี้ใหญ่จริงและสวยงามจริงและเป็นที่เขาเรียกว่าอะไรคุณผู้ชมฮวงจุ้ยดีมากนึกออกไหมฮะรับพลังงานนะครับในหลายๆด้านจากวัดนี้ไปไหว้พระประธานในพระอุโบสถก่อนนะครับคุณผู้ชมไหว้พระประธานในพระอุโบสถก่อนแล้วก็เขาจะมีมุมต่างๆนะฮะเทพทันใจแล้วสุดท้ายท้ายสุดเลยคุณผู้ชมฟังให้ดี ไปสักการะบูชานะครับพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณตอนนี้นะฮะทางวัดเนี่ยโอ้โหผมไม่ได้พูดถึงวัดเทวราชกุญชรนี่ น่าจะ เกือบปีได้แล้วมั้งเพราะว่าเวลาจับไพ่ช้างได้ผมจะให้ไปวัดใหม่ทองเสนแล้วครั้งนี้นะฮะสมาชิกหลายท่านเลยบอกว่าดูจากอาจารย์นี่แหละแล้วก็ไปทำบุญที่วัดเทวราชกุญชรท่านเป็นคนเกิดราศีตุลผมก็เลยบอกว่าเหมือนเทวดาอภินิหารนะ นึกออกไหมคุณผู้ชมเหมือนอภินิหารนะฮะดลจิตดลใจให้ผมเนี่ยกลับมาบอกเพื่อนสมาชิกชาวราศีตุลอีกครั้งว่าครั้งนี้มีโอกาสอย่าลืมสักการะนะครับพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณใครอยากได้งานใหญ่ๆนะครับคุณผู้ชมเน้นตรงนี้เลยอยากได้เงินก้อนใหญ่นะไปให้ได้นะที่จอดรถสะดวกสบายนะคุณผู้ชมนะลองเข้าไปดูครับเขาจะมีตำแหน่งแต่ละตำแหน่งไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อดำนะคุณผู้ชมนะแล้วก็ในพระอุโบสถด้านหลังเนี่ยก็จะมีคุณยายนั่งอยู่เวลาเราไปขอพรเนี่ยหยอดตู้ตรงคุณยายที่เขานั่งอยู่หลังหลังพระประธานที่วัดอุโบสถนะคุณผู้ชมไปกระซิบบอกท่านนะอยากจะได้โชคได้ลาภได้อะไรก็บอกแหมยายจ้ะ ครั้งนี้นะยายนะหนูร่วมทำบุญสร้างวัดกับยายนะเสร็จเรียบร้อยครับก่อนกลับคุณผู้ชมย้ำอีกครั้งหนึ่งถึงเวลาของชาวราศีตุลแล้วสักการะบูชาพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณสักครั้งครับ ไพ่ใบที่สองพระแม่ธรณี คุณผู้ชมครับ ชาวราศีตุลเป็นราศีที่ยุติธรรม เป็นราศีที่ทำมาหากินด้วยความซื่อสัตย์สุจริตมาโดยตลอดแล้วเป็นราศีที่รักครอบครัวรักพี่น้องรักเพื่อนฝูงมากคุณผู้ชมลองสังเกตดูนะชาวราศีตุลนะตั้งแต่เด็กๆยันโตเลยคุณผู้ชมสังเกตไหม จะมีคนเนี่ยเข้ามาหาคุณผู้ชมโคตรเยอะเลยชาวราศีตุลเพื่อนเยอะตั้งแต่เด็กๆถ้าเป็นนักเรียนนะ เวลาตอนเย็นนะไม่รู้จะไปรวมพลบ้านไหนนะก็จะมารวมพลกันเนี่ย บ้านชาวราศีตุลฉะนั้นราศีตุลจะเป็นอย่างนี้ครับเหมือนกับว่าเขาให้ความยุติธรรมนะฮะความซื่อสัตย์กับเพื่อนๆและเพื่อนฝูงเยอะคุณผู้ชมตั้งแต่เด็กยันแก่เลยไม่ต้องบอกเด็กยันโตนะเด็กยันแก่เลยชาวราศีตุลนี่เพื่อนเยอะจริงๆแล้วครั้งนี้ครับคุณผู้ชม เมื่อเราพูดถึงเพื่อนเยอะพูดถึงเรื่องการช่วยเหลือคนไปเยอะแล้ว ชาวราศีตุลครับใครอยากจะขายบ้านขายที่ขายทางยังไม่สำเร็จสักทีหนึ่งครั้งนี้คุณผู้ชมไปกราบไหว้นะครับพระแม่ธรณีสักนิดหนึ่งครับแล้วขอน้ำมนต์ตรงนี้มาปะพรมบ้านเรือนนะฮะแล้วอาคารสถานที่หรือแม้แต่ ที่ดินต่างๆที่คุณผู้ชมอยากจะขายแต่เคล็ดลับของชาวราศีตุลอยู่ตรงนี้ครับเวลาคุณผู้ชมนะฮะ จะอธิษฐานหรือจะขอพรนะฮะเรื่องการค้าขายที่ดินกับพระแม่ธรณีชาวราศีตุลอุทิศบุญนะครับที่คุณผู้ชมได้ทำมาไม่ว่าคุณผู้ชมไปเริ่มต้นที่วัดเทวราชกุญชรแล้วขับรถไปที่ท้องสนามหลวงคุณผู้ชมบอกพระแม่ธรณีท่านสักนิดครับ วันนี้ลูกช้างทำบุญที่วัดเทวราชกุญชรหรือวัดใกล้บ้านคุณผู้ชมเนี่ย ลูกช้างขอ อนุโมทนาบุญนี้ให้แก่พระแม่ธรณี ขอให้ลูกช้างขายที่ขายทางขายบ้านขายช่องได้ลูกช้างขายไม่ได้มาหลายปีแล้วและถ้าลูกช้างขายได้จะนำเงินส่วนหนึ่งทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาและเหล่าสมณชีพราหมณ์ต่างๆบอกพระแม่ธรณีแบบนี้อย่าเพิ่งรีบไปขอท่านก่อนนะครับคุณผู้ชมฟังให้ดีนะครับเวลาไปถึงพระแม่ธรณีบอกท่านสักนิดนึงครับว่าเราเนี่ยทำบุญตรงนี้และขอนำบุญตรงนี้ให้พระแม่ธรณีแล้วค่อยขอพรแต่ถ้าใครไม่ได้มีปัญหานะฮะผูกพันเรื่องบ้านเรื่องที่ดินไม่อยากจะขายแต่อยากให้บ้านหลังนี้นำความสุขความเจริญนะครับและนำความร่มเย็นเป็นสุขกลับมาอีกครั้งหนึ่งคุณผู้ชมขอน้ำมนต์พระแม่ธรณีนะครับนำมาปะพรมบ้านเรือนรับปีใหม่เลยสิ่งใดที่เป็นสิ่งอัปมงคลที่อยู่ในบ้านหลังนี้ขอให้น้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ขององค์พระแม่ธรณีจงชำระล้างสิ่งอัปมงคลทั้งหลายให้หมดไปปีใหม่นี้ไปทำให้ได้ใครไม่มีโอกาสเดินทางหรือถ้าใครอยู่ต่างจังหวัดนะคุณผู้ชมนะแถวบ้านคุณผู้ชมมีพระแม่ธรณีในวัดวาอารามไปสักการะบูชาท่านสักนิดหนึ่งครับแต่ถ้าไม่มีจริงๆเพื่อนสมาชิกครับคุณผู้ชมที่มาดูดวงชะตากับผมเขาไปขอพรพระแม่ธรณีนะฮะที่การประปาที่ต่างจังหวัดเขาไม่สามารถที่จะเดินทางได้คุณผู้ชมเชื่อไหม ขนาดไม่ได้มานะแต่ด้วยอภิญญาณด้วยบุญญาฤทธิ์และอิทธิฤทธิ์ขององค์พระแม่ธรณีทำให้เขาขายที่ขายทางชำระหนี้สินนะฮะจากธนาคารต่างๆได้เขาก็รู้สึกว่าโอ้โหฉันเนี่ยปลอดภัยแล้วไม่มีภาระไม่มีภาระหนี้สินเนี่ยเข้ามากวนหัวใจอีกนะครับพอสตุ้งสตังเขาเหลือหน่อยนึงแหมเขาไปเปิดร้านเสริมสวยนะเขาก็ถามผมนะแหมอาจารย์เนี่ยนะฉันจะเปิดร้านเสริมสวยเนี่ยอีฉันจะรอดไหมเนี่ย ผมบอกคุณผู้ชมทำเลย ทำแล้วบอกพระแม่ธรณีอุทิศบุญให้ท่านให้นำคนเนี่ยมาที่ร้านเยอะๆมาทำผมมาเสริมความงามเยอะๆโอ้โหเท่านั้นแหละคุณผู้ชมเอ๋ยเขาดูดวงกับผมทุกเดือนเลยอ่ะ คุณผู้ชมเชื่อไหมแต่ที่ผมบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ไม่ได้หมายความว่าให้คุณผู้ชมมาดูดวงกับผมนะครับผมพยายามที่จะย้ำอยู่เสมอแต่การขอพรใดเนี่ยมันจะสำเร็จได้มันต้องเกิดจากบุญคุณผู้ชมนะคุณผู้ชมต้องหมั่นสวดมนต์นะครับหมั่นนั่งสมาธิบ้างหมั่นทำทางบ้างหมั่นทำทานบ้างบางคนเขาถามผมแหมทำไม่เห็นสำเร็จเลยฉันไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณมาฉันไม่เห็นได้เลยพิมพ์มาใต้กระทู้ผมนึกในใจเลยโอ้โหละเมอเปล่า บุญไม่ทำกรรมไม่ก่อเลยเวลาเราไปขอพรสำเร็จยากนะครับฉะนั้นสร้างบุญหน่อยไม่มีสตังค์อาจารย์หนูไม่มีสตังค์ทำบุญเลยสวดมนต์เลย นั่งสมาธิเลยแล้วแผ่กุศลผลบุญนี้นะครับไปสู่ญาติผู้ล่วงลับเทวดาประจำตนเจ้ากรรมนายเวรแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลตรงนี้ไปความสำเร็จนะฮะมันจะเกิดขึ้นกับคุณผู้ชมไพ่ใบสุดท้ายพระราหูไพ่พระราหูเนี่ยนะฮะ ผมบอกคุณผู้ชมเลยนะครับออกเกือบทุกราศีแล้วครั้งนี้เมื่อไพ่พระราหูนะครับออกกับคุณผู้ชมใครมีโอกาสเดินทางไปวัดศรีสะทองหรือพระราหูนะครับในวัดวาอารามใกล้บ้านของคุณผู้ชมไปกลับดวงชะตาไปกลับดวงชะตาสักนิดหนึ่งครับบอกองค์พระราหูว่าสิ่งใดที่ทำให้ข้าพเจ้าเนี่ยตกอับรำเค็ญยากไร้ขอให้กลับกลายเป็นดี แต่ถ้าสิ่งใดทำให้ข้าพเจ้าดีอยู่แล้วก็ขอให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปคุณผู้ชมขอแบบนี้คุณผู้ชมทำแบบนี้ คุณผู้ชมเชื่อผมและเหตุแห่งความสำเร็จทุกประการจะบังเกิดขึ้นกับชาวราศีตุล ชมฟังครั้งหนึ่งนะฮะสมัยก่อนเนี่ยตอนผมเนี่ยแหมสมัยก่อนเนี่ย <laughs> ถ้าถ้าใครเป็นแฟนไพ่รัตนะเนี่ยพอได้ยินคำว่าสมัยก่อนเนี่ยเขาจะตื่นเต้นนะเขาจะนึกว่าหมายอีหมอดูเนี่ยอีอาจารย์ไพ่รัตนะเนี่ยนะเรื่องในอดีตชาติมันเยอะจริงๆนะมันชอบเล่าสมัยก่อนครับคุณผู้ชมครับเวลาผมเคยประสบอุบัติเหตุครั้งหนึ่งตอนนั้นไปเล่นสงกรานต์แล้วมันลื่นแขนมันก็หมุนแล้วแม่ผมเนี่ยเขาก็เป็นคนโบราณนะยายผมเนี่ยผมก็นึกในใจทำไมไม่พาเราไปหาหมอวะพาผมไปวัดสร้อยทอง คุณผู้ชมพาผมไปวัดสร้อยทองสมัยก่อนเนี่ยวัดสร้อยทองเขาจะมีหลวงตาเขาจะรักษาเรื่องนวดการต่อกระดูกผมก็นั่งคิดเอ๊ะบ้านเราก็ ไม่ได้ลำบากนะเราก็โอเคนะใช่ไหมทำไมไม่ไม่ พาเราไปโรงพยาบาลอะไรเงี้ยก็ไปหาหมอ นึกออกไหมฮะไปหาไปหาหมอพระเนี่ยหมอพระแกก็นวดให้เนาะก็รักษาหายแล้วทีนี้ แม่ผมเนี่ยเขาก็ไปซื้อน้ำมันสมัยก่อนเนี่ยที่เยาวราชจะมีน้ำมันอยู่ยี่ห้อหนึ่งชื่อว่าน้ำมันหมอหัวโต พอผมโตมานะครับคุณผู้ชมครับจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะฮะคุณผู้ชม คุณผู้ชมเชื่อไหมผมก็มานั่งคิดเอ๊ะ สมัยตอนเด็กๆนะมันเคยใช้น้ำมันอยู่ตัวนะกลิ่นมันจะไพๆหน่อยมันหอมนะมันแบบมันธรรมชาติเดี๋ยวนี้เขาไม่ทำอ่ะไอ้ยาหมอหัวโตไอ้น้ำมันนวดหมอหัวโตเนี่ยถ้าใครอายุ สี่สิบห้าสิบ ปีอ่ะผมว่าคงเคยได้ยิน น้ำมันนวดตาหมอหัวโตนะคะนึกออกไหมฮะคุณผู้ชมแล้ววันหนึ่งครับเผอิญ คุณแม่ท่านหนึ่งท่านทำน้ำมันเนี้ยตั้งแต่ตระกูลท่านเนี่ย นะฮะแล้วก็ได้ฟังไพ่รัตนะท่านก็อยากจะมาสนับสนุนช่องของผม นะครับแล้วท่านก็บอกว่าท่านนี่แหละเป็นเจ้าของไอ้น้ำมันนวดเนี่ยยี่ห้อเนี้ยโอ้โหคุณผู้ชมเชื่อไหมวันนี้เราเจอน้ำมันนวดตัวนี้น้ำมันนวดหมอหัวโตหรือซื้อไปเป็นของขวัญนนะครับส่งให้คุณพ่อคุณแม่นะครับคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายได้ใช้แต่ส่งไปให้ท่านนะครับทางเราส่งไปเลยแล้วไม่ใช่ว่าส่งไปปุ๊บแล้วก็ไปเก็บเงินกับท่าน <laughs> ไม่ไม่ได้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวท่านจะงงแหม แหมลูกอีฉันนะสั่งน้ำมันนวดหมอหัวโตก็อีไพ่รัตนะมันนะอีหมอดูเนี่ยแหมมันให้อีฉันจ่ายตังค์ด้วยไม่เอานะคุณผู้ชมนะแบบนั้นไม่เอานะครับออกให้แกก่อนนะครับแล้วอาการปวดเมื่อยต่างๆนะครับคุณผู้ชมครับเส้นตึงเส้นยึดก็จะได้หายเป็นปิดทิ้งและอีกอย่างหนึ่งนะครับน้ำมันนวดน้ำมันไพลหมอหัวโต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 เรามาดูไพ่แห่งการทำบุญครับไพ่ใบแรกสวดมนต์ ใบที่สองทำบุญหลังคาโบสถ์ใบที่สามขอขมากรรมแม่โว้ยชาวราศีตุลไพ่ใบแรกก็สวดมนต์ซะแล้วคุณผู้ชมครับอานิสงส์เรื่องการสวดมนต์เนี่ยผมเห็นผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่านที่มาดูดวงชะตากับผมที่บ้านเนี่ยเขาเริ่มจากตำแหน่งเล็กๆนะครับบางคนเป็นเจ้าของบริษัทบางคนนะฮะเป็นผู้บริหารหลายท่านล้วนเกิดจากการสวดมนต์ เขาบอกผมว่าอาจารย์ผมสวดมนต์เนี่ยนะตั้งแต่ผมเริ่มทำงานนะได้เดือนแรกเลยจนถึงปัจจุบันเนี่ยผมขึ้นมาเป็น ซี อี โอ ที่บริษัทเนี้ยด้วยอานิสงส์แห่งการสวดมนต์ฉะนั้นคุณผู้ชมอย่าทิ้งตรงนี้นะครับบางคนเขานั่งสมาธิไม่ได้ใช้การสวดมนต์เนี่ยแหละครับเราสวดไปเลยครับตามกำลังวันของเราทำให้ได้และจงตั้งใจทำ ปัญหาและอุปสรรคที่มันเกิดขึ้นกับคุณผู้ชมมันเหมือนบททดสอบที่มันเข้ามาท้าทายเราแค่นั้นเองอย่าไปยอมแพ้ครับอย่าไปยอมแพ้กับปัญหาอย่ายอมแพ้ให้กับโชคชะตาว่าทำไมฉันเนี่ยไม่เกิดมารวยบ้างนะทำไมฉันถึงยากจนจังทำไมเกิดมาชาตินี้มันถึงลำบากจังบางคนนะคุณผู้ชมนะกว่าเขาเนี่ยจะสำเร็จได้นะคุณผู้ชมเชื่อผมมันจะมีเหตุจูงใจไม่กี่ประการหรอกครับคุณผู้ชมลองดูแบ่งเวลาสักนิดหนึ่งแบ่งเวลาในการสวดมนต์สักนิดหนึ่งครับไพ่ใบที่สองครับทำบุญหลังคาโบสถ์ผมเคยเล่าให้ชาวราศีตุลฟังนะครับ สิ่งใดที่ผมชอบทำมากที่สุดบุญใดที่ผมชอบทำมากที่สุดในเวลาไปวัดคุณผู้ชมรู้ไหมทำหลังคา ผมเนี่ย เวลาไปทำบุญเนี่ยผมไปท่าอิฐบ่อยนะไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยนะเขาย้ายมานะจากในซอยท่าอิฐนะ คุณผู้ชมนะแล้วเวลาผมเดินผ่านหรือเดินออกตรงนั้นอ่ะผมจะเห็นเขาว่าตู้ทำบุญหลังคาทุกครั้งเลยคุณผู้ชมเชื่อไหม แล้วเวลาผมผ่านทีไรผมก็ต้องหยอดทุกครั้งนะผมไม่รู้เป็นอะไรผมจะต้องหาตู้ทำบุญหลังคาให้ได้ คุณผู้ชมครับบางทีเราร้อน นึกออกไหม เรามีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจเยอะปีที่ผ่านมาสองปีที่ผ่านมามันเขาเรียกว่าอะไรมันขรุขระมากชาวราศีตุลคุณผู้ชมทำบุญหลังคาหน่อยอย่างน้อยครับมันกันแดดกันฝนนะฮะให้กับคนนะครับให้กับพระภิกษุสงฆ์หรือแม้แต่หมาแมวในวัด คุณผู้ชมทำ อะไรที่มันทุกข์ใจอะไรที่มันร้อนรนมันจะได้ผ่านพ้นไป บุญเนี้ยผมชอบเพราะอะไรไหมฮะบางคนนะฮะที่เขามาดูดวงเขามีความสุขเขาไม่มานั่งดูดวงกับผมหรอกครับแต่ละคนเขาจะมีเรื่องเขาจะมีความทุกข์อยู่ในใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องทรัพย์สินเรื่องเงินทองเรื่องมรดกนะฮะเรื่องคดีความหรืออะไรต่างๆนึกออกไหมฮะคนมีความสุขเนี่ยเขาจะไม่มานั่งดูดวงหรอก เขาจะปรึกษาแล้วเขาจะถามถ้าเจอหมอดูที่ดีก็โชคดีไปแต่ถ้าเจอแบบทำให้เสียสตุ้งสตังต้องอย่างงู้นอย่างนี้ผมว่าอันนี้ก็ชาวราศีตุลก็พิจารณาให้ดีแล้วครั้งเนี้ยพอไพ่ทำบุญหลังคาโบสถ์เกิดขึ้นน่ะชาวราศีตุลทำให้ได้นะผมเข้าใจว่าคุณเนี่ยเป็นคนเห็นอกเห็นใจเพื่อนสมาชิกเหมือนกันครับเหมือนกันชาวราศีตุลเหมือนผมเป็นราศีของพ่อผมด้วยพ่อผมเนี่ยเขาเกิดราศีตุลเหมือนที่ผมบอกโอ้ยเพื่อนเยอะ ตั้งแต่สมัยนักเรียนน่ะนึกออกไหมฮะยันที่ทำงานน่ะ โอ้เพื่อนเยอะเพื่อนเยอะจริงๆผมบอกเลยและแกชอบช่วยเหลือช่วยเหลือมาตลอดเรื่องบางเรื่องไม่ใช่เรื่องของแกนะทั้งทั้งทั้งที่แกรู้ว่าเดือดร้อนนะแกก็ยื่นมือเข้าไปช่วยแล้วนี่แหละครับคือคุณสมบัติพิเศษของชาวราศีตุลไพ่ใบที่สามขอขมากรรม คุณผู้ชมครับไพ่ขอขมากรรมเนี่ยสำคัญนะ ผมมีสถานที่สถานที่หนึ่งบางคนเขาบอกว่าที่นี่เด็ดแล้วที่นี่เด็ดมากที่นี่สุดยอดเลยเรื่องการขอขมากรรมหรือถอนคำสัญญาสาบาน แต่ผมอยากจะบอกเพื่อนสมาชิกชาวราศีตุลหลังจากหลายๆราศีเนี่ยเข้าไปขอขมากรรมกันหมดแล้ววัดนี้ชื่อว่าวัดสามปื้มครับอยู่ตรงสำเพ็งคุณผู้ชมหารูปปั้นนะครับท่านเจ้ามาคุณผู้ชมหาให้เจอแล้วด้านข้างเนี่ยจะมีแผ่นขอขมากรรมอยู่ถ้าใครมีโอกาสเดินทางมากรุงเทพที่สำเพ็งนะครับไปขอขมากรรมต่อหน้าท่านเจ้ามาคุณผู้ชมเชื่อผมทำให้ได้แล้วกรรมต่างๆนะครับบาปพระเคราะห์ต่างๆที่เกิดขึ้นกับชาวราศีตุลมันจะได้อันตรธานหายไป ก่อนจากกันวันนี้ผมอยากให้เพื่อนสมาชิกชาวราศีตุลช่วยพิมพ์คำว่าราศีตุลให้ผมสักครั้งหนึ่งครับในขณะที่ผมสวดมนต์เจริญภาวนาและทำทานธุระจากความตนีนั่งสมาธิอยู่กับลมหายใจผมขออุทิศบุญนี้ให้แก่เทวดาประจำตัว กับชาวราศีและลัคนาตุลทุกท่านครับเหนือสิ่งอื่นใดคุณผู้ชมแชร์คลิปนี้ไปแชร์ไปเยอะๆครับหลายๆกลุ่มไปบอกบุญเขาบางทีเราไม่มีโอกาสได้ทำบุญแต่การที่เราบอกเขาและเขาได้ไปทำบุญบุญกุศลนั้นก็จะส่งให้กับคุณผู้ชมเช่นเดียวกันครับ